เพื่อนๆคะการลงโฆษณา ที่อยู่ใต้ชื่อเฟซเราอะค่ะ แล้วก็ การ ไปกดตรง promote post boost post หรือสร้างโฆษณา ตรงนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เราไม่ได้เงินจาก Facebook นะคะ แต่เราเป็นคนจ่ายเงินให้ Facebook เพื่อที่เขาจะทำโฆษณา ให้เราโฆษณาคลิปที่เราไปกดนั่นแหละค่ะใต้โพสต์นั้น โฆษณานั้น พอเรากด add ทุกอย่างใส่เงินเรียบร้อยเขาก็จะสร้างโฆษณาให้คนเห็นเรามากขึ้น เข้าถึงมากขึ้น แล้วพอถึงกำหนดที่เรากำหนดไว้ว่ากี่วันจำนวนเงินเท่าไหร่ 500 บาท 1,000 บาท 2,000 บาท เขาก็จะมาหักเงินคุณจากบัญชีที่คุณแนบเข้าไปนั้น ถ้าเขาหักบัญชีคุณไม่ได้นะคะ เขาก็จะจำกัด รายได้การโฆษณาของคุณ แล้วก็มีผลต่อการสร้างรายได้บน Facebook ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณกดลงโฆษณา promote post boost post สร้างโฆษณาในคลิปไหนหรือโพสต์ไหนแล้วนั้น โพสต์นั้นคลิปนั้นจะสร้างรายได้บน Facebook ไม่ได้นะคะ เพราะถือว่าคุณได้ใช้ AI ในการสร้างโฆษณาไปตรงนั้นแล้ว จึงมาแจ้งให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะว่า เราจ่ายเงินให้ Facebook นะคะ ไม่ใช่ Facebook จ่ายเงินให้เรา แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะในการเล่นค่ะมือใหม่ทุกท่าน